ความงามของการตัดโลหะ ชิ้นส่วนแม่พิมพ์พลาสติกขนาดเล็กที่มีความแม่นยำสูง แม่พิมพ์พลาสติกขนาดเล็กที่มีความแม่นยำสูง เทคโนโลยีการวัดบนเครื่องจักร Jingdiao ชดเชยตำแหน่งชิ้นงานอย่างชาญฉลาด การกลับมุมโดยใช้การกำหนดตำแหน่งของแกนเพนดูลัม เครื่องมือตัดที่เล็กที่สุดคือ R 0.25 มิลลิเมตร อัตราส่วนความยาวต่อเส้นผ่านศูนย์กลางคือ 3:1 ความเรียบผิว RA อยู่ที่ช่วง 0.1 ถึง 0.2 ไมโครเมตร ความแม่นยำของขนาดอยู่ที่บวกลบ 5 ไมโครเมตร ความสูงของรอยมาร์กมีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 5 ไมโครเมตร แม่พิมพ์ชิ้นเล็กความละเอียดสูง ร่องเล็กมีความกว้างเพียง 0.9 มิลลิเมตร เครื่องมือตัดที่เล็กที่สุดมีรัศมี 0.25 มิลลิเมตร โดยมีอัตราส่วนความยาวต่อเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 3:1 ความเรียบผิว RA อยู่ในช่วง 0.1 ถึง 0.2 ไมโครเมตร ความแม่นยำของขนาดอยู่ที่บวกลบ 5 ไมโครเมตร งานชิ้นนี้มีมุมถอดแบบเล็กมาก ความแม่นยำสูงระดับไมครอน และค่าความเผื่ออยู่ในเกรด MT2